หลังจากที่ทุกคนได้มีความสุขกับผลงานของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราในเกมคัดเลือกฟุตบอลโลก 2018 นัดที่ 5 ที่สามารถเอาชนะไต้หวันไปได้ 4-2 แล้วนะครับ หลังจากนั้นทุกคนต้องปรับสวิตช์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์หรือนักเตะเอง จะเข้าสู่โหมดของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับ วันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะครับ ขุนพลกิเลนผยองของเราจะเปิดสนาม SCG Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมสุพรรณบุรี FC นี่คือภาพที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางมาเปลี่ยนบรรยากาศการฝึกซ้อมที่กิเลนวัลเล่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งเหล่าขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยที่รับใช้ทีมชาติ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เก็บตัวอยู่ที่กิเลนวัลเล่นะครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ชาติเสร็จวันที่ 13 พฤศจิกายนก็ตามมาสมทบทีมกิเลนผยองของเราที่กิเลนวัลเล่ต่อทันทีเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เหมือนเพิ่งมาอาทิตย์ที่แล้วฮะ <laughs>
การเปลี่ยนบรรยากาศมาฝึกซ้อมที่กิเลนวัลเล่ก็เป็นเรื่องที่ดีหนีความวุ่นวายในกรุงเทพมหานครนะครับเพราะวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายนเนี่ยที่ธันเดอร์โดมนั้นก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ของโปเตโต้เกิดขึ้นด้วยล่ะครับ เพราะฉะนั้นการมาเก็บตัวฝึกซ้อมยังต่างจังหวัดก็จะทำให้นักเตะกิเลนผยองของเรามีสมาธิในการฝึกซ้อมเพิ่มมากขึ้นครับ ซึ่งเกมการแข่งขันวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ทีมกิเลนผยองของเราต้องการคว้า 3 คะแนนมากๆเลยล่ะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ในเลกแรกบุกไปแพ้กับสุพรรณบุรี FC มา 2-1 นะครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้ก็ถือเป็นการล้างตากันอีกครั้งหนึ่ง และแต้มที่ตามหลังทีมบุรีรัมย์อยู่ 5 คะแนนนะครับ ในทางทฤษฎีแล้วก็ยังเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรามีความหวัง เราก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดล่ะครับ ในการฝึกซ้อมล่าสุดนะครับพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาพี่ตังสารัชอยู่เย็นแล้วก็พี่นิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ถึงแม้ว่าจะมีเกมที่ล้าๆจากทีมชาติไทยมานะครับแต่พวกเขาก็มีสปิริตนะครับกลับมาซ้อมเข้มกับเพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะทิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วเกมรับใช้ทีมชาติเจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสนะครับนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่เจ้าตัวจะมีความฟิตและไม่มีอาการบาดเจ็บมารบกวนในการที่จะเจอกับสุพรรณบุรี FC ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ หลังจากที่เมืองทองทีวีของเราให้ดูภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่านักเตะทุกคนทำงานกันอย่างหนักเลยล่ะครับ ซ้อมหนักมากๆ เพื่อเตรียมรับไทยพรีเมียร์ลีกอีก 6 เกมที่เหลือ รวมไปถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอล FA คัพที่จะพบกับอาร์มี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อ เอามันอาจจะเช็ค IG ใช่ใช่
เดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะปล่อยภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมที่กิเลนวัลเล่ให้สาวกกิเลนผยองของเราได้รับชมกัน และวันนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ด้วยนะครับ หลังจากที่ไปรับใช้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเรา สามารถเอาชนะทีมไต้หวันมาได้ 4-2 แล้ว เจ้าตัวก็เดินทางมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมต่อทันที เรียกว่าไม่ได้พักเลยล่ะครับ เมื่อวานนี้ครับตองเป็นไงบ้างครับกับทีมชาติไทย 4-2
ครับ ผลการแข่งขันก็ถือว่าได้ตามเป้าที่ได้ 3 คะแนน
ท้าย
แต่ว่า
วันที่ 24 มีนาคมก็จะบุกไป
คือ ก็ เหมือนเดิมครับคือ
เยือนอิรักจังหวะนี้เกือบจะเสียประตูที่
ผมก็ยังผิดหวังในตัวเองอยู่ก็อยากจะช่วยเพื่อนร่วมทีมให้ได้มากกว่านี้
3 ครับทีมชาติ
ก็ถ้าช่วยได้มากกว่านี้คงไม่เหนื่อยถึงต้องขนาดนี้ครับผม
แต่ว่าบรรยากาศที่ราชมังคลากีฬาสถานน่าจะประทับใจนักเตะทุกคนด้วยเพราะว่าเยอะมากๆ
ใช่ครับใช่ครับก็ คือเมื่อวานเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมาก แล้วก็ คือตรงนี้คือ บรรยากาศนี้คือส่วนสำคัญที่ทำให้เรากลับมาชนะ แล้วก็ทำให้เราเก็บชัยชนะได้เมื่อวานครับผม
ปิดสวิตช์เรื่องทีมชาติมาเปิดสวิตช์เป็นเมืองทองหรือยังครับ ตอนนี้กลับมากิเลนวัลเล่อีกครั้งหนึ่งหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งอยู่กิเลนวัลเล่นะครับไม่เบื่อนะครับตอง
ไม่ครับผมว่ามันก็ ก็ ผมมีความสุขที่ได้ซ้อมฟุตบอลมากกว่าครับแล้วก็คือก็ดีใจที่ได้กลับมาอยู่กับเพื่อนๆร่วมทีมทุกคนในสโมสรครับผมก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งครับผม
ครับผมระหว่างที่ทีมชาติไปเตะนะครับตองคิดว่าเพื่อนๆร่วมทีมมีความพร้อมสำหรับการเจอสุพรรณบุรีในวันอาทิตย์นี้ไหมครับ
ผมก็ดูเช็คข่าวตามทางของสโมสรตลอดแล้วก็ <laughs> คือบางก็เห็นเขาบอกว่าซ้อมหนักมากครับผมแล้วก็คือผมว่าทุกคนมีความกระหายในการที่จะเล่นกับแมตช์สุพรรณแล้วก็เล่นกับเกมที่เหลือในฟุตบอลลีกรวมถึง FA ครับที่จะถึงนี้ด้วยครับผมคิดว่า ก็เรายังมีเกมอีกหลายเกมที่เราต้องสู้แล้วก็ฝ่าฟันไปครับ
มองยังไงเกมเจอสุพรรณบุรีครับ สองเกมที่เจอกันล่าสุดไม่ค่อยดีสำหรับเราสักเท่าไหร่
ฮะ ผมว่าสุพรรณบุรีก็อย่างที่เห็นในผลงาน 2-3 แมตช์ล่าสุดคือก็ไม่ใช่งานง่ายที่เราชนะเขาครับผมแต่ว่าคือผมว่าอันนั้นก็เป็นอดีตไป แต่ว่าคือฟุตบอลมันก็มีแต่ปัจจุบันกับอนาคต ผมว่า ก็ลองดูคือเราทำเราเต็มที่ครับผมเราก็ต้องเตรียมตัวเองของเราให้ดีที่สุดเพื่อที่จะทำการแข่งขันของเขาให้ดีที่สุดครับผม
เตะในบ้าน2นัดยังไงก็ต้อง6คะแนนเพื่อที่โอกาสในการลุ้นต่อไปเราต้องทำให้เต็มที่ ในทางทฤษฎีเรายังมีโอกาสนะครับ
คือตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดถึงว่าจบซีซั่นจะเป็นยังไงคือตอนนี้ผมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคน ขอโฟกัสไปทีละแมตช์ ขอเน้นไปทีละแมตช์แล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นแมตช์ในบ้านหรือว่าแมตช์ไปเยือนเขาก็ตามเนี่ยผมว่าทุกคนก็เต็มที่แล้ว ก็ตั้งใจจะสู้เพื่อเก็บชัยชนะฝากแฟนบอลให้ได้มากที่สุดครับผม
วันอาทิตย์นี้แฟนคลับหลายต่อหลายคนบอกว่าโอ้ไม่รู้จะไปทำไมไม่ได้ลุ้นแล้วแต่ว่าส่วนตัวตองเองยังไม่ได้มองอย่างนั้นใช่ไหมครับกองเชียร์เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างเช่นทีมชาติไทยโอ้โหกองเชียร์ช่วยให้กลับมาชนะ 4-2 เช่นเดียวกันกับเรานะฮะเพื่อกองเชียร์เยอะก็มีโอกาสที่จะชนะสุพรรณบุรีได้
ครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปครับว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้มองถึงตอนจบฤดูกาล ตอนนี้เหลือเกมที่เหลือประมาณ 6-7 แมตช์ก็คือนักฟุตบอลทุกคนก็ยังตั้งใจแล้วก็ยังมุ่งมั่นในทุกๆเกมที่เหลืออยู่ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยแต่ว่าคือสิ่งสำคัญที่นักบอลอยากได้แล้วก็เป็นพลังที่ทำให้เราเดินหน้าสู้ต่อเนี่ยคือกำลังใจจากแฟนบอลทุกคนครับผมคิดว่า ทุกกำลังใจของแฟนบอลเมืองทองทุกคนเนี่ยสำคัญต่อทีมเรามากครับผมก็คือก็อยากจะเชิญชวนครับผมก็ยังไงทุกกำลังใจยังสำคัญต่อพวกเราเสมอไม่ว่าผลจะเป็นยังไงครับผมก็ยังไงฝากติดตามเชียร์พวกเราเหมือนเดิมแล้วก็คือพวกเราจะทำเต็มที่สัญญาว่าทำเต็มที่เพื่อแฟนบอลทุกคนแน่นอนครับผมขอบคุณครับ